ผ่อนเดือนละ สี่พัน ตลอดสัญญา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน ห้าพัน ส่งลูกไปเรียนขำๆไปตลาดเบาๆ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทพอปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด มือเดียวป้ายแดงโอ้โหไม่หลักหมื่น นะครับผ่อนเดือนละ สี่พัน ตลอดสัญญา สี่พันสอง สี่พันสาม Civic เอฟ ซี ได้เดี๋ยวจัดให้แจ๊สได้สักครู่หนึ่ง ผมเหลืออยู่สามงวดเทิร์นออกใหม่ได้สบายเลยถ้าใครผ่อนเกินครึ่งทางแล้วมาหาเฮียเทพนะ ใครใครขายเกินครึ่งทางแล้วมาหาเฮียเทพนะ นะเดี๋ยวเฮียเทพจัดให้นะ นะฮะเดี๋ยวเทพจัดให้นะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน ห้าพัน ผ่อน ห้าพัน กว่าบาท ยกสูงรอดูเชฟเดี๋ยวเดินให้เลยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ผ่อน ห้าพัน กว่าบาท สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน ห้าพัน